สวัสดีครับผมมื้อนี้ก็อยู่กับช่องเบนซ์ รถไถซิ่งครับ ครับมื้อนี้ก็พามาเบิ่งนะครับการทำงานของอู่ต่อรถเกี่ยวช่างคมกฤชครับ ตัวนี้เป็น ดี ซี เก้าสาม นะครับ ขยายปาก เก้าห้าครับ ครับเบิ่งครับผลงานนะครับ ตอนนี้ช่างกำลังต่อนะครับ ต่อราวนะครับ เบิ่งไปเรื่อยๆครับช่างเราท่ามกลางสายฝนครับมื้อนี้ครับ เดี๋ยวพาไปเบิ่งนะครับ ดี ซี เจ็ดสิบ ขยายปากเก้าห้าครับ ตัวนี้เป็นบูทตันนะครับ บูทตันเกี่ยวดันเต็มนะครับ ตัวนี้ราคานะครับ ต้องถามช่างนะครับ แล้วก็ ดี ซี เก้าสาม คันนี้นะครับ ก็เป็นปากตัวนี้นะครับ ที่กำลังเฮ็ดอยู่นะครับ เป็นปากเก้าห้านะครับ ปากที่เหลือๆนี่ก็คือขยายแล้วแล้วนะครับ เหลือเก็บงานนะครับ รอเกี่ยวดันนะครับ รอยเชื่อมก็ประมาณนี้นะครับ สวยงามนะครับ ต่อบ่คือหมู่คือพวกครับ สำหรับค่ายนี้ครับ ตัวนี้เหลือเก็บงานครับ ต่อแล้วก็สิเอามาไว้แบบนี้นะครับ เพราะว่าเกี่ยวดันมันเฮ็ดบ่ทันนะครับ เฮ็ดคนเดียวนะครับ เกี่ยวดันก็เฮ็ดคนเดียวครับ งานก็ประมาณนี้นะครับ นี่ครับ มื้อนี้มารีวิวท่ามกลางสายฝนเลยนะครับ ตัวนี้เป็นชุดประหยัดนะครับ ชุดประหยัด อยู่ที่สามหมื่นกว่าๆนะครับ นี่ครับ ชุดประหยัดนะครับ ก็สิมีต่อปากนะครับ แล้วก็เกี่ยวดันหนึ่งลูกนะครับ ต่อพื้นนะครับ แล้วก็ต่อราวนะครับ นี่นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ สำหรับการต่อกันเนียนๆเลยนะครับ นี่ครับ เกี่ยวดันนะครับ ตัวนี้เป็นบ่เต็มใบนะครับ ตัวนี้เป็นเชื่อมต่อนะครับ ก็อีกราคาหนึ่งนะครับ ก็ลื่นประมาณนี้เลยนะครับ อ่ะเดี๋ยวพาไปเบิ่งอีกหนึ่งปากนะครับ เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งอีกหนึ่งปากเนาะ ตัวนี้ ตัวนี้นะครับ ปากนี้นะครับ ก็เหลือหนึ่งราวนะครับ พร้อมส่งงานนะครับ เป็นงานดิบนะครับ งานดิบ ชุดประหยัดครับ ชุดยอดฮิตนะครับ ราคาก็ถือว่าบ่ บ่สูงนะครับ ก็สมราคานะครับสำหรับงานนะ มาเบิ่งอีกหนึ่งปากครับ ตัวนี้รอเกี่ยวดันนะครับ ตัวนี้ปูเลดนะครับ ปูเลด ปูเลดก็สิได้เพิ่มอีกนะครับ ก็ได้เพิ่มอีกนะครับ ปูเลด ตัวนี้งานนะครับ สวยๆเลยนะครับ เดี๋ยวมาเบิ่งรอยเชื่อมครับ นี่ครับ ตัวเชื่อมบ่ต้องห่วงครับ มาตรฐานอยู่แล้วนะครับ นี่ก็เป็นเจ็ดสิบขยายเก้าห้าคือกันครับ ตอนนี้งานในอู่นะครับก็มีอยู่ สิบหกปากนะครับ ยังบ่ทันได้ไปรับอีกสองปากเป็นสิบแปดนะครับ ปิดรับแล้วนะครับ ฝนก็ตกครับพี่น้อง ช่างก็เฮ็ดงานคือเก่าครับ นี่ครับ ตู้เชื่อมนะครับ เดี๋ยวพาไปเบิ่งทางด้านงานเกี่ยวดันนะครับ เฮ็ดบ่ทันครับ เฮ็ดคนเดียวนะครับ ช่างเพิ่นขึ้นคนเดียว นี่เป็น ดี ซี เจ็ดสิบ ของยันมานะครับ ตัวนี้เป็น ดี ซี เก้าห้าครับ นี่ครับ ที่ปากที่ขยายนั่นแหละครับ เกี่ยวก็เฮ็ดได้ส่ำนี้เองครับ เพราะว่าเฮ็ดคนเดียวนะครับ เฮ็ดไปเรื่อยๆนะครับ นี่ครับ เป็นหน้าแป้นเหล็กนะครับสำหรับเกี่ยวดันรุ่นนี้นะครับ เป็นหน้าแป้นเหล็ก เหล็กอย่างหนาเลยนะครับ เหล็กอย่างหนานะครับ แล้วก็สิมีน็อตไปให้นะครับสำหรับลูกค้าท่านใดสิเอาไปติดตั้งเองนะครับ งานก็ประมาณนี้นะครับ เบิ่งเอานะครับ สำหรับผมผมก็ว่างามนะครับ สำหรับท่านอื่นก็ลองพิจารณาเบิ่งนะครับ งานก็ถือว่าผ่านครับ อ่ะ เดี๋ยวมาเบิ่งตอน ตอนนี้ช่างเพิ่นกำลังใส่คิ้วนะครับ คิ้วเกี่ยวดันครับ นี่ครับ ตัวนี้ช่างคมกฤชลงมือเองเลยนะครับ อู่นี้นะครับ ลูกน้องบ่หลายนะครับ มีอยู่ มีช่างแล้วก็ลูกน้องอีกคนหนึ่งนะครับ นี่ครับ เก็บงานไปเรื่อยๆ สำหรับเกี่ยวดันนะครับ ช่างเพิ่นสิขึ้นเองทุกลูกนะครับ ลูกน้องบ่ได้ขึ้นนะครับ เพิ่นขึ้นเองทุกลูกนะครับ มั่นใจได้เลยนะครับ ขึ้นเองทุกลูก ปากนี่ก็สิให้ลูกน้องเฮ็ดนะครับ เพิ่นก็สิไปเฮ็ดช่วยแหน่นะครับ ตอนนี้เพิ่นเร่งเกี่ยวดันอยู่ครับ มันมีอยู่สิบแปดปากนะครับ แต่ขยายนะครับ แต่เกี่ยวดันอีกต่างหากนี่อีกหลายนะครับ นี่ครับ ช่างก็เฮ็ดไปแบบนี้เลยนะครับ เบิ่งกันไปครับ เก็บไปเรื่อยๆครับ งานก็ออกมาตามที่เห็นนะครับ มันก็เฮ็ดไปเรื่อยๆของเพิ่นจั่งซี้ล่ะครับ บ่ฟ้าวครับ อ่า เดี๋ยวพาไปเบิ่งนะครับ ที่รอที่สิขึ้นนะครับ นี่ครับ นี่ก็แม่นนะครับ นี่ก็แม่น แล้วก็ข้างนี้ก็แม่นครับ ข้างนี้แท็กไว้แล้วนะครับ เฮ็ดคนเดียวครับ ตัวนี้เก้าห้าล้วนๆเลยนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด กับตัวนั้นนะครับ ก็คือปากที่ขยายนั่นแหละครับ เฮ็ดยังบ่ทันแล้วนะครับ ตัวนี้เป็นส่วนของบูทตันนะครับ บูทตัน บูทสร้างครับ ตัวนี้ราคาอยู่ที่ หนึ่งหมื่นถ้วนนะครับ หนึ่งหมื่นถ้วน นี่ครับ ตัวนี้เป็นงานของช่างศาสตร์นะครับ งานของช่างศาสตร์ เบิ่งครับ บูทตันนะครับ ก็ดีกว่าตัวเก่านะครับ ตัวเก่ามันสิเป็นรูนะครับ ตัวนี้อยู่ที่หนึ่งหมื่นนะครับ หนึ่งหมื่นถ้วนนะครับ สำหรับบูทตันนะครับ งานก็ประมาณนี้นะครับบ่พ่นสีก็ได้นะครับ แล้วแต่นะครับ ตัวนี้เพิ่นพ่นสีส้มครับ ของผมก็สั่งตัวนี้แหล้วนะครับ ใส่ปากของผมนะครับ เป็นบูทตันนะครับ มันสิจบกว่านะครับ มันสินิ่งกว่า นี่เป็นราวที่ต่อแล้วครับ ของ ดี ซี เก้าสาม รอ รอปากนั่นนะครับ ปากที่ผมถ่ายให้เบิ่งอยู่นะครับ นี่ครับเป็นส่วนของปากนะครับ ที่กำลังเอาเข้ามาขยายนะครับ ก็รออยู่แบบนี้นะครับ นี่ครับ เพราะว่างานนะครับมันก็หลายอยู่นะครับ ช่วงนี้เพิ่นปิดรับแล้วนะครับสำหรับงานขยายปากนะครับ งานเกี่ยวดันนี่ก็น่าจะปิดคือกันนะครับ ก็น่าใกล้จะปิดแล้วนะครับ ก็ด่วนๆนะครับสำหรับท่านใดที่สนใจนะครับบ่ว่าสิเป็นเกี่ยวดันนะครับ แต่ขยายปากนะครับ รอปีหน้านะครับ ขยายปากรอปีหน้านะครับ นี่ครับ คือผมว่านะครับก็สิบกว่าปากนะครับ ช่างก็เฮ็ดอยู่สองคนนี่ครับ นี่ครับ นี่ก็เป็นงานขยายปากครับ นี่ก็ใกล้สิแล้วแล้วนะครับใกล้สิแล้วแล้วก็เหลือแต่ปูพื้นนะครับ ปูพื้นแล้วก็ต่อราวนี่ ตัวนี้น่าสิยกราวใหม่นะครับ เป็นบูทตันนะครับ คือ ดี ซี เจ็ดสิบ คันผมให้เบิ่งทีแรกนะครับ งานนะครับทุกอย่างครับใส่ใจทุกรายละเอียดครับ นี่ครับเบิ่งครับ เชื่อมแล้วก็ตัดครับ ตัดแล้วก็เชื่อม เชื่อมนะครับ ตัดแล้วก็เจียลงไปอีกครับ เพราะว่าให้มันมีลายเชื่อมขึ้นมาอีกนะครับ มันก็สิเพิ่มความแข็งแรงนะครับ นี่ครับช่างเพิ่นเฮ็ดครับ มื้อนี้ก็มารีวิวท่ามกลางสายฝนเลยนะครับ ฝนก็ตกดีอุบาทว์พี่น้องเอ้ยสำหรับงานขยายปากชุดประหยัดนะครับ อยู่ที่ สามหมื่น นิดๆนะครับ ลองทักไปสอบถามเพิ่นเบิ่งนะครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามาติดตามรับชมครับ ขอบคุณครับ